Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ZTV Special วันนี้นะคะ เอ๊ยยังคงอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม ต้องบอกว่างานในปีนี้คึกคักมากๆ ใครที่ชื่นชอบยานยนต์ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เรามาเริ่มอัปเดตนวัตกรรมยานยนต์ที่บูธแรกกับบูธ isuzu กันได้เลย ตามหนุ่มแอมไปด้านในได้เลยค่ะ
ตอนนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่บูธของ isuzu ครับ วันนี้บอกเลยว่ามีทีเด็ดแน่นอนครับ ถ้าหากว่าอยากรู้ตามมาเลยฮะ มา นี่แหละฮะบูธของ isuzu ครับกับความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ isuzu เอามาโชว์แทบทุกรุ่นนะครับครอบคลุมทุกการใช้งานเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ V-Cross หรือว่า D-Max นะครับมีให้เลือกให้ชมนะครับเห็นถึงความหลากหลายมากๆครับคันนี้ฮะ มิว เอ็กซ์ ครับผมเป็นรถอเนกประสงค์นะครับที่มีการตกแต่งได้หลากหลายนะครับอย่างคันนี้นี่ก็โอ้โหออกแบบว่าแนวซิ่งนะครับโอ้โหแต่ละคันของ isuzu นี่สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ มุมนี้นี่จะเป็นของ X Series ทั้งหมดเลยนะครับเอาใจวัยรุ่นกันหน่อยฮะตกแต่งแบบจบสวยมาจากโรงงานเลยนะครับก็มีหลากหลายนะครับรูปแบบแล้วก็ทางฝั่งนู้นนี่ก็แต่งแบบจัดเต็มๆมาให้ชมกันด้วยครับ คันนี้ฮะขวัญใจสายลุยเลยนะฮะ โฟร์ บาย โฟร์ ฮะ V-Cross ครับโอ้โหแต่งแบบว่าเต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเป็นล้อเป็นยางนี่จัดเต็มมากๆครับ นี่แหละฮะคือความครบครันนะฮะของทาง isuzu ครับที่จัดให้แบบเต็มๆเลยนะครับใครที่เป็นแฟนของ isuzu อยู่แล้วนะครับแนะนำครับให้มาดูคันจริงๆได้ที่บูธของ isuzu ครับรับรองเลยว่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมากครับ